ฮัลโหลไอ้แมนไอ้เหี้ย จะถึงวันวาเลนไทน์แล้วเว้ยแต่กูยังไม่มีคู่อ่ะ ดอกกุหลาบกูมีเป็นสิบดอกไอ้เหี้ยจัดให้เธอสักดอกก็ยังไม่ได้เลยโถเว้ย
วาเลนไทน์ปีนี้ฉันก็คงต้องเหงาดอกกุหลาบช่อนี้มันก็คงเหี่ยวเฉาเมื่อเธอนั้นได้เดินไปกับเขาและปล่อยให้ฉันเหงาในกลางคืนที่หนาวใจของฉันมันก็เหงาเดียวดายเมื่อไม่มีเธอแล้วไม่มีใครข้างกายผ่านมานานแล้วจนถึงวันวาเลนไทน์ดอกกุหลาบช่อนี้ไม่รู้จะเอาให้ใคร และฉันไม่รู้ว่าฉันต้องทำเช่นไรฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะเอาให้ใครเหงาฉันเหงาเหลือเกินจนถึงวันวาเลนไทน์ตอนนี้ฉันก็ยังไม่ได้เจอคนที่เข้ามาเคียงกายเรื่องอดีตที่ปีที่แล้วมันทำให้ฉันนั้นเจ็บไอ้เรื่องเก่าๆที่ไม่ดีที่โดนเธอทิ้งไม่เข็ดฉันเจ็บช้ำและทรมานตั้งแต่อายุสิบเจ็ดถึงแม้จะเป็นแค่เรื่องหวานๆแต่มันทำให้ฉันเจ็บเกิ
ปีที่แล้วมันทำให้ฉันนั้นเจ็บเป็นเรื่องเก่าๆที่มันไม่ดีที่โดนเธอทิ้งไม่เข็ดฉันเจ็บช้ำและทรมานตั้งแต่อายุสิบเจ็ดถึงแม้จะเป็นแค่เรื่องหวานๆแต่มันทำให้ฉันเจ็บ
น วาเลนไทน์ปีนี้ฉันก็คงต้องเหงาดอกกุหลาบช่อนี้มันก็คงเหี่ยวเฉาเมื่อเธอนั้นได้เดินไปกับเขาและปล่อยให้ฉันเหงาในกลางคืนที่หนาวใจของฉันมันก็เหงาเดียวดายเมื่อไม่มีเธอแล้วไม่มีใครข้างกายผ่านมานานแล้วจนถึงวันวาเลนไทน์ดอกกุหลาบช่อนี้ไม่รู้จะเอาให้ใคร
ใจไม่เข้าใจเอ เค เอดากอน ไม่รู้จะเอาให้ใครแต่อยากจะให้เธอคนเดิมแต่คงเป็นไปไม่ได้เพราะเธอคนนั้นไม่เหมือนเดิมคิดถึงวันวาเลนไทน์ที่ได้มีเธออยู่ข้างกายแต่ฉันยังไม่เข้าใจทำไมตัวเธอต้องจากมันน่าตลกเหลือเกินจิตใจของฉันตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมขอแค่ใครสักคนที่เข้าใจ ตอนนี้ฉันไม่มีอากาศจะหายใจใจปีนี้ฉันก็คงต้องเหงาดอกกุหลาบช่อนี้มันก็คงเหี่ยวเฉาเมื่อเธอนั้นได้เดินไปกับเขาและไปให้ฉันเหงาในกลางคืนที่หนาวใจของฉันมันก็เหงาเดียวดายเมื่อไม่มีเธอแล้วไม่มีใครข้างกายผ่านมานานแล้วจนถึงวันวาเลนไทน์ดอกกุหลาบช่อนี้ไม่รู้จะเอาไว้ใคร
วาเลนไทน์ปีนี้ฉันก็คงต้องเหงาดอกกุหลาบช่อนี้มันก็คงเหี่ยวเฉาเมื่อเธอนั้นได้เดินไปกับเขาและปล่อยให้ฉันเหงาในกลางคืนที่หนาวใจของฉันมันก็เหงาเดียวดายเมื่อไม่มีเธอแล้วไม่มีใครข้างกายผ่านมานานแล้วจนถึงวันวาเลนไทน์ดอกกุหลาบช่อนี้ไม่รู้จะเอาให้ใคร